ให้อาหารปลาแบบว่า
ยากจังวะ กินเอง
กินเองบ้าเลย
เอาอาหารปลา
ทำอะไรพี่
ติดป้ายโปรโมท
ไปอาหารปลาติดไปโปรโมท
โปรโมทงานรถเขาสิ
อ๋อ Under Arm ไงที่จะกำลังจะถึง
ใช่ รถซิ่งขึ้นตึก
บ้านี่มันเขียนว่าเรือชัด
นี่มันรถ
คุณคนนี้อ๋อไบอันฟอร์จูเนอร์
มึงสงสัยอะไรอีก
วินเบนซิน
56 MAR มา อะไรวะ
มีนา
มีนา56มีนา
กูแค่ขายครับ
ตัดไกลยังอ่ะไอซ์แลนด์มันอยู่ยุโรปนู่น
แฟชั่นไอแลนด์ห้างแฟชั่นไอแลนด์
อ๋อห้างแฟชั่นอ๋อ
อยู่รามอินทรานี่เองใกล้ๆ
อยู่ในตึก
อยู่ในตึกสิ
อ๋ออยู่ในตึก
ก็เขาบอกอยู่ว่ารถซิ่งขึ้นตึก
เนอะถ้ามันลงตึกก็ไม่ได้
สรุปมึงจะซื้อไหมเนี่ยอาหารปลาน่ะ
อ๋อ ไม่สนก็สนนี่ดีกว่า
อ๋อ
มีบัตรปะอยากได้บัตรอ่ะ
เฮ้ยสนใจจริงอ่ะพูดเป็นเล่นไปมีบัตรอยู่ แต่
สองใบ
เนี้ยก็อย่าไปบอกใครนะเพราะว่าที่จอดมันเต็มตั้งแต่วันแรกแล้วมันใบละ500อยู่แล้วอ่ะยังไงก็2ใบ
ไม่เอาชั้น3มาชั้น10
ชั้น10ไม่มีมันมีแค่6ชั้น
ชั้นไหนสูงสุด
ชั้น6
ขอ6 ครึ่ง
ไม่มี
ก็อยากจอดสูง
เอา
มึงเอาเพื่อน
สูง
ห้าครึ่งอะห้าครึ่งห้าครึ่ง
มึงไปเก็บอ่ะ
เอา3 3 3เอา18ใบอ่ะ
สามก็ได้อะ
มีแค่2ใบ
กูเอา18ใบพี่
เพราะว่านอกนั้นเขาจองหมดแล้ว
จะเอาไปขายต่อเนี่ยเขาขายต่อกันอยู่
เนี่ยกูมีแค่2ล็อกเนี่ยเอาก็เอาไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ก็ไปดูเฉยๆแล้วกันมึงอ่ะไม่ต้องไปจอดหรอก
อ๋อดูได้ด้วยใช่ไหมไม่ต้องจอดก็ดูได้นะงานนี้เสื้อที่ใส่อยู่นี่คืออะไรนะฮะ
2ใบ
เนี่ยเห็นเขียนรถซิ่งขึ้นตึกเนี่ย
มีขายในงาน
เอาตอนนี
ไม่ได้กูใส่อะไรล่ะ
้ อ่ะให้1,000เนี่ยใบหนึ่ง1,000ถอดเสื้อมา ต้องงานดิโอ้โหอยากได้หมวกของหมวกของหมวก
จ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวโอนที่งานจะโอนที่งาน
ไป เอาอาหารปลาไปด้วยนะ
เอาแล้วอาหารเปล่าอาหารเปล่าด้วย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไป
เอาไปสักสองแพ็คสองแพ็ค
ให้
สองแพ็คเลย
ใช่เอาไปให้อาหารปลา
ปาล์มเยอะปาล์มเยอะปาล์มเยอะ
เดี๋ยวมานะ ไปเถอะไป
และกูอ่ะ
ก็ขายของไป
เจอที่งานเจอที่งาน
กูจะให้พระลงโทษให้อย่างหนักแล้วกูจะกระทืบมึงด้วย2คนนะ ชิบหายตังก็ไม่ได้เหี้ยเอาเสื้อกูไปอีก
ทำอะไรพี่
ติดโปรโมทงานไง
อ๋อ Under Up
รถซิ่งขึ้นตึก
ไม่บอก
ไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
ไออันฟอร์จูเนอร์
บ้านี่มันวินเบนซิน
มันก็คือเร็วไป มันก็คือเร็วไป
กูยังพูดไม่จบ
LZ